สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้แนวกินอีกแล้วคือมะขามน้อยแต่มันก็แซ่บมะขามน้อยๆถุงเท่านี้ยี่สิบบาทกับแจ่ว
อย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะตอนนั้นนะเอ
กินเลยอื้อหือคำมาตำก็แซ่บแต่มะขามน้อยอื้อหือเปรี้ยวสุดยอดของเปรี้ยวน้ำลายแตกเลยเบิ่งหน่อยนะอืมเออแจ่วใส่พริกแป้งนัวเกลือข้าวคั่วแป้งนัวหลายๆอื้อหือแต่ที่บ่มีผักขะแยงเนาะมีผักขะแยงกินกับมะขามน้อยนี่ป๊าดหอมอันนี้หอมข้าวคั่วอืมเออส้มหายากได้มะขามน้อยก็ไปหาอยู่ที่ต้นมันก็บ่ยากดอกเออว่าอีกกระทุกอีกเนาะความส้มความแซ่บความเปรี้ยวกินปากจนบิดบ่ไหวแมลงรับรองสบายอื้อหืออืมอร่อยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันบ่ได้ล้างซ้ำจ้างมันเนาะมะขามมันบ่ได้อยู่ต่ำมาเหี่ยวบ่ถึงดอกมะขามมันอยู่ปลายพุ่นเนาะบ่ล้างก็บ่เป็นหยังมั้งมันอยู่ต่ำๆคือผักขะแยงคือว่าหยังว่าหมาเหี่ยวใส่อันนี้มันอยู่ปลายมะขาม อื้อหือ กินไปน้ำลายพุงปี๊ดเลย บ่เอาหลายยายห่าง พาพ่อแม่พี่น้องมากินมะขามน้อย ปกติยามนี้มะขามใหญ่แล้วนี่ ต้นนี้จะเพิ่งเกิดมั้ง อื้อหือ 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 นี่มะขามแบบสีแซ่บ ส้มมาเลย ไม่ได้ส้มน้อยๆส้มสุดยอดของส้ม อื้อหือ มึงเนี่ย ถ้ามีผักกะแยงก็จะเอาไปตำมะขามน้อยเนาะ ตำก็แซ่บ ตีกินครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปตำมื้ออื่นครึ่งหนึ่ง จะหาเก็บกระปูแถวทุ่งนามาใส่ น่าจะไม่ ตำกระปูใส่มะขามน้อยเฮ้ยตำมะขามน้อยใส่กระปู ก็กลับไปกลับมา อืม เนี่ย คันแจ่วปลาแดกเนาะแจ่วปลาแดกปลาซิวนี่ว่าแซ่บกว่า กว่านี้แต่ปลาซิวบ่มีประเทศ ขอบคุณปลาแดกกับตอนบางอย่างหนึ่งยังบ่กล้ากิน ทำปลาแดกปลาซิวน้อยเนาะกุ้งปลาแดกกุ้งน้อยปลาซิวน้อยนะป้าโต มีผักกะแยงแน่ คุยคักๆป้าโต สุดยอดแล้ว อื้อหือ โอ้ยมันไม่ไหวแล้วบัดเนาะ พอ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 บ่ไหวบ่ไหว ขออีกคำหนึ่งเถอะ กินฮักครึ่งฮักครึ่งกินขี้เล็กน้อยกินเนี่ยนะเนาะ บ่ไหวเก็บไว้ตำดีกว่าเนาะ กินแบบที่บ่ไหวแต่มันก็แซ่บอยู่ กินพอหายากพอ อื้อหือ แล้วคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วคลิปนี้บ๊ายบาย พ่อป้า